กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องนัดเด้อสนีเป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮามาเลาะตลาดแก่งกอกพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกฝาก สบายดีพี่ทุกท่านเด้อพบพ้อกันที่เก่าพี่น้องตอนนี้กำลังมาซื้อของว่าเฮาสิซื้อไปให้ไผมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าน้องนัดสิซื้อของไปให้ไผ <coughs> สนี่ใส่ผ้าปิดปากซองสั่นพี่น้อง
เอาไข่จักแตะเลย
แตะเดียวก็พอ
แตะเดียวบ่
เออ
เอาไข่แตะหนึ่ง
เอาไข่แตะหนึ่ง
แล้วก็เอายังอีก
ป๋อง
ปลากระป๋องสอง ยักษ์หนึ่งไร
สามแม่ครัว
เอายักษ์หนึ่ง ยักษ์หนึ่ง อะไรเนาะเป็นเงิน อันเป็นเงินบาทด้วย ผมก็ของใหม่
น้องนัดกำลังสิจ่ายเงินพี่น้องซื้อ ซื้อไข่แตะหนึ่งแล้วก็ ซื้อปลากระป๋อง
เงินบาทด้วยค่ะ พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนบ่าวตายเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเพิ่นก็ซอยกันนั่นมัดเหล็กเนาะ มัดเหล็กสิเทคานทั้งเทิงพุ่นแหละพี่น้อง ซอยกันมัดเหล็ก เฮาลักถ่ายเพิ่นบ่เห็นเนาะ
อย่าโซ่เอาไม่เท่าอุ
โอ้สิมัดเหล็กเทคานทั้งเทิง ทั้งเสาะไม้ไปนำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว
ถ่ายยังนี่
ถ่ายแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
บาดตายบ่ฮู้โตพี่น้อง
เอ้ย
มาก็ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เปิดกล้องยามใดบ่ฮู้โตจักเทื่อ
เฮ็ดหยัง
กบไม้ แล้วก็มัดเหล็ก
อืม
เตรียมเทคาน
กบไม้มัดเหล็กเตรียมเทคานทั้งเทิงน่ะบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดแบบนี้เนาะ
พักเที่ยงพักเที่ยง
อืมคือบ่กินข้าว เขาจะกินข้าวแซวๆยายก็นั่งกินข้าวแอบถ่าย แอบถ่ายยาย
ยังบ่หิวให้ชวนกินก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอุ้ยเพิ่นมาซอยเพิ่นก็ยังบ่ได้กินคือกัน เพิ่นว่ายังบ่หิวเพิ่นว่า
อืม อุ้ยก็มาซอยแต่เช้าเพราะว่านี่
แม่น
อืม
พากันมัดเหล็กเนาะสิเทคาน เทคานแล้วก็มุงหลังคาบ่
แม่
อืม เทคานแล้วก็มุงพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือแต่เททาเทคานสุดท้ายเลยบัด ไปกะมุง
อืม
ฮ้อนเหือแตกเหือแตน
<laughs> มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันพี่น้องมัดเหล็ก
อันนั้นแหละยังว่ายานมันอันนั้นของเราหั่นแหละ เอาของตัวน้ำน้ำคนตัวเองนั่นแหละมันจะเฒ่ากันแล้วก็บ่ว่าเรา ยายก็บ่ว่าบอกเราเพราะ
เทคานแล้วเพิ่นก็สิมุงต่อพี่น้อง
มันว่างพอตีกว่า
<laughs> น้องบิวกำลังมัดเหล็กพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ซอยกันมัดเหล็กยายเด้ซะ
โอ้ย
เพิ่นก็ซอยกันมัดเหล็ก
สบายดียายก็มัด
ยายคุมงาน
สบายดี
เล็กยายก็สิมัดเล็กก็ยังคุ้มเขาอยู่ ยันเขามัดซ่า
<laughs>
ยายก็ยังคุ้มเขาอยู่ยายก็สิมัดคือการผ่าเพิ่นเห็ดอันหนึ่งอีก
ซอยกันคนละอย่าง อื
จังสิมัด
ม
เอาแป้งนั่นดูเลยแป้งไม่ที่ห้องเอาพันหัวนี่
ซอยกันมัด
นั่งกันตำและเจ็บหัวเข่านั่ง
อืม
สูงๆไปคุมงานแบบ
เอาตัวสดๆ
<laughs> คุมงานนะซัน <laughs> บรรยากาศก็ครึมๆแน่พี่น้องเอ้ย
ยายดีใจอยู่มานั่งยิ้มน้ำเขาอยู่นี่แหล้วยายก็ได้
อืม นางลิงเด้ซะ
น้องนี่ก็เห็ดอันนั้นเลย
<laughs>
โคตรเล็กซอยอ้าอีก
อืม เพิ่นคาแต่เฮ็ดเวียก
จับ
สวัสดีป้าลุงแล้ว
สบายแม่ส่องอันนี้นี่เดี๋ยวไปนี่
อะไรคืออะไรเราเลย
<laughs> เพิ่นสบายดีป่าลุงว่าซั่นโอ้น้อยๆนี่มาแต่ไสซะนี่เออโธ่ เออ ลูกผู้ใดซะนี่นะ
อันนั้นก็ลูกยายอุ้ยสองอันนั้นก็หลานเพิ่น้ลูกพอทาง
โอ ลูกเอ้ยอุ้ย
อันนี้ก็ลูกชาย
ลูกเอ้ยอุ้ย
เอาตัวดำๆตัวนั้น
พากันมัดเล็กนะมื้อนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
สองเทื่อแล้ว <laughs> ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง
หากระผักผ่อนพี่น้องเอ้ยหน้าที่เฮาก็กบไม้พี่น้องเอ้ย
อืม เบิ่งเพิ่นมัดเหล็กก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
อืมโค้งกันแต่จะได้เขาให้จะมากอีก
ตีไม้ใส่ โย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 ตกใจได้
เอาไม้แนบแนบใส่สีเทคาน ยิ้มเก่งแท้ผู้สาวน้อย
สุดไปอีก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 ประมาณคืบหนึ่ง นี่นี่ นี่
ซอยกันเห็ดพี่น้องเอ้ย มัดเล็กบรรยากาศกันเด็ดๆเด้อพี่น้องเด้อ เด็ดๆคึมๆจักแนวได้ดอก
เอาเอาคือฝนจะตกนี่แหละ
แม่น คือพ้นอยากตกนี่แหละ น้องเล่นก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่น่ะ
เออเป็นอยู่
อืม
นี่นี่
อันนี้คือพ่อน้องบิวเด้อพี่น้องโอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดซอยกันเหือลายไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย <laughs>
อืมอืมนั่นแหละ
อืมโอ้เธอเธอ อืม
อ่ะ
<laughs>
มีคนได้ เยอะ
หัวหามใส่อ้ายร้อย
หาไม้มาเซาะบ่
อืม มากบเออพ่อพ่อพ่อมันเออมันจะนอน
อืมเอามากบ พี่น้องตอนนี้ก็มี
บอกเสียงดังๆเนี่ยน้องนาด
ของที่ได้พี่น้องก็คือไข่เนาะอืมไข่ไข่กระแตะแพงด้วยพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ
ไข่ปลากระป๋องแล้วก็
จ้า ปลากระป๋องจ้านี่
แผบ
แล้วก็แผบเนาะแนวเพิ่นที่ใส่ประจำแล้วก็สิ้นหมูพี่น้องเลย
แล้วก็ แล้วก็สิ้นหมู
ไปมานำกันพี่น้อง
บ่ะ
น้องลิงน้องลิง
กำลังย่าง
ไปไปเลยไปครับไป
น้องเลี้ยงเพิ่นก็เฮ็ด ของอันนี้เป็นจะเป็นพ่อน้องบิว พ่อสาวบิว
ปลากระป๋องนี่ยันบ่มากเลยเอามาแพ็คเดียว แล้วก็ยันกินเปลืองเนาะยันเงินบ่พอ ท่านให้ใส่จ่ายหวยน้องนัดใส่เป็นได้อพี่น้องเงิน เบิดแล้วได้
แต่ว่าเฮาก็เลยเผื่อไว้เนาะ
แม่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ซื้อของมาให้เพิ่นกับบ่หลายแล้วพี่น้องเพราะว่าอยากเลือเงินมาให้เพิ่นพอได้ใส่ซื้อ สิ่งของเขาเฮือนนำเนาะเป็นสบู่เป็นนั่น สั่งเป็นเหล็กเป็นหยังเนาะเฮาก็หลายอย่างเพิ่นใส่จ่าย เฮาก็เลยซื้อมาให้เล็กน้อยพอได้กิน ก็มีเงินเนาะมีเอื้อยเพิ่นทั้ง พี่เอเนาะเพิ่นอยู่ทางอัน โนโนเวย์เนาะเพิ่นฝากเงินมาอยู่หกพันบาทพี่น้อง นี่สิเอามาให้เพิ่น ก็สิเหลือเท่าไรก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
หายไผแน่บ่
แม่น
ว่าหายไผแน่พี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าน้องนัดก็นับจ่วยๆแท้เนาะ มือกล้องสิมีบ่เด้
เหลือห้าพันพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาอยู่หกพันบาทเนาะ เหลือห้าพันอีกพันหนึ่งกับเพิ่นว่าให้น้องนาดเพิ่นน่ะ เหลือพันหนึ่งแล้วก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้
อืมน้องนัดเอาไปแล้วพันหนึ่งนะพี่น้อง
อ บ่าวตายพันหนึ่ง แล้วก็
ใจเด้อ
น้องลิงห้าร้อย
น้องบิว
น้องบิวห้าร้อย
ขอบใจเด้อ
เหลือจากซื้อของเพิ่นน่ะก็สิเป็นของยายเนาะเหลือจากซื้อของ
ยาย
นี่ เหลืออยู่สองพันกับหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง
ให้ยายอะ
แม่น
ขอบใจ
เดี๋ยว
ไปเลยพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่เอหลายๆเด้อขอให้อันสุขภาพแข็งแรงเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขให้ครอบครัวมีแต่ความราบรื่นเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อเอ้ยเด้อขอให้ได้บุญหลายๆเนาะ ให้น้องม่าน ซอยเหลือครอบครัวบ่ตายเนาะมาหกพันก็ขอให้เอื้อยได้ หกล้านหกแสนเนาะขอให้เอื้อยได้หลายๆเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเด้อ ไว้พรให้เพิ่นแน่
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีแล้วต่อไปนี้เอาพญาพระเจ้ากายหาย
ยายตื่นไป
ให้มีแต่เงินแต่คำเลยเงินไหลนองทองไหลเข่าเลยเอาให้หาพันให้ได้หาล้านหมดเด้อสาธุ
ใจละลายเนาะ
ว่าตายเด้
สุขภาพแข็งแรง
<laughs>
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ที่เมตตา
ที่เมตตาครอบครัวน้อง
ที่เมตตาครอบครัวน้องต่ายหรือว่าบ่าวต่ายเนาะ
ญาติโรคภัยก็บ่ให้มาใกล้ ให้น้องมื้อนี้หกพันก็ให้ได้หกล้านหก
โด
หกแสนพู้นแหละ
แสนหกหมื่นพุ่นแหละ
โดย
น้องวิวเด้ซะเสือศาสตร์ไทยเนาะ
เขา
<laughs> แม่เพิ่นอยู่ประจวบ
อยู่ดีมีแห้ง
เขา ขอบคุณป้าลุง
เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยไว้เพิ่นช่วยจักเทื่อให้เพิ่นได้เงินหลายๆบ่ให้เพิ่นได้เงินให้เขาน้อยห้าร้อยก็ให้เพิ่นได้ห้าหมื่นบาทพู้น
รวย
หาหมื่นบาทน้องวิว <laughs> น้องลิงเด้
เห็นไหมลูก
<laughs>
ขายรวดเนาะ
เฮาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้
เป็นจังไดยายดีใจบ่ที่เพิ่นนั่นเมตตา
อที่เพิ่น
โอ้
ปราณี
เมตตา
ยดีใจแล้วสาธุไอ้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นห่างเพิ่นมีเด้อ
สงสาร
มาให้ยายก็ได้ยายก็สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานอยู่ให้เพิ่นได้บุญหลายๆเพิ่นก็อันนั้นซอยยายก็ได้
แม่ยายก็สิเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องเงินเพิ่นก็ได้
อืม
คันว่าเราสิซื้อของมาให้หลายก็ย้านบ่เหลือให้เพิ่น
แม่นแม่นแม่น
เราก็เลยซื้อมาให้เล็กน้อย
ซื้อประหยัดเนาะปลากระป๋องก็ไว้ให้เพิ่นกิน
ซื้อแบบประหยัดประหยัด
อันสนี่ก็ขออวยพรให้เอื้อยหลายๆเด้ออยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อมีแต่โชคแต่มานแต่ร่ำแต่รวย
ตัวลายเด้เดี๋ยวนี้
หน้าที่การงานก็ให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อเด้อที่เมตตาครอบครัวบ่าวต่ายเนาะ
เด้ตัวลายตรงกลาง
เออเออจงจงจง
ครอบครัวบ่าวต่ายเพิ่นก็ทุกข์ยากอีหลีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยสนี่เห็นก็ยังแบบ
จงเป็นเสาได้เออ เป็นไงแหละ
อีดูสงสารเพิ่นเนาะอยากให้มีเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่สงสารเมตตาเพิ่นก็ ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อสนี่กับน้องนัดก็เป็นสะพานบุญให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอ้ยเนาะก็คือสิเห็นในคลิปนี่แหละ
แม่น ยินดีเป็นสะพานบุญต่อไปเด้อพี่น้องเด้
หรือว่าไผสิช่วยเหลือเพิ่นหรือว่าบริจาคให้เพิ่นเนาะ
อ เพราะว่า
ก็เฮา
งบเพิ่นก็ยังเล็กน้อยยายจะได้มุ่งอยู่บ่เงินน่ะจะได้มุ่งอยู่บ่ใส่พ่อมุ่งอยู่บ่
อันบ่ถามตายผู้เงินบ่ได้อยู่นำ
ก็สิได้อยู่บ่าวต่ายเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
พูดลง ไว้
แต่ก็สิได้แต่หลังคา
เขาข้างแล้วก็เขา ยังสองสามอย่างนะเขาข้างเขาไก่
ก็สิได้แต่หลังคาว่าซะ
เทพืชยังบ่ได้เทเนาะ
เขาตั้งตรงไก่
โดย
เดี๋ยวมัน
เทพื้นยามบ่ได้เทโอ
น้อย้น้อยกับเราตั้งเรา
ถ้าเพิ่นซอยมาตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เมตตาครอบครัวเพิ่นให้เพิ่นได้
โดย
มีบ่อนอยู่บ่อนเซาสำนี้เพิ่นก็ดีใจหลายแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณเอฟ
โดย
ซี ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขสุขคนเนาะ ที่เมตตาปราณีก็ได้
ทำยำตูบุญยุมันส่งเด้อ
พี่น้องคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปทางใต้มีผู้ทรง สร้างไปทางดีกับมีผู้ ร่ำให้รวย
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี